เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับเชฟหำแหล่เช่นเคยละครับ วันนี้ขอเสนอเมนูลาบเป็ดครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเจ้าครับสำหรับวัตถุดิบของเราก็ได้ซื้อเป็ดมาจากโลตัสนะครับ ขั้นตอนแรกก็เผาหัวแก้คาวก่อนนะครับทำการแล่หนังเป็ดออก และทำการลาบเนื้อเป็ดครับ สำหรับผักเราก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดหอมรวม หัวหอมแดงและกระเทียมครับ สำหรับขั้นตอนต่อมาก็ทำการทอดหนังเป็ดให้กรอบๆครับสำหรับสูตรของผมจะทอดหอมแดงและกระเทียมลงไปเลยครับ พอหนังเป็ดกรอบเราก็ทำการเอาเนื้อไปคั่วให้สุกนะครับ ทีเด็ดเลยครับทอดพริกแห้งและใบมะกรูดไว้แกล้มนะครับสำหรับการปรุงเครื่องก็จะมีใส่เกลือข้าวคั่วคั่วใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ผงชูรสน้ำปลารสดีนิดหน่อยพริกป่นและน้ำมะนาวครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วใส่ผักที่เตรียมไว้ใส่หนังเป็ดที่ทอดลงไปเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จวิธีบอกเลยว่าแซ่บมากนะครับเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีครับ